ครอบครัวทองทราย นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง โอ้เสียงผมมันช่างดีอะไรขนาดนี้ ถ้าผมไปประกวด The Voice นี่ผมต้องได้ที่หนึ่งแน่เลย เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับครอบครัวทองทรายนะทำความรู้จักกับครอบครัวทองทราย และใช้เวลากับสมาชิกครอบครัวที่แต่ละคนมีสีสัน เว้นจังหวะหายใจยังไม่ถูกเลยจะไปร้องเพลงยังไง และเจอกับปัญหามากมาย สมาชิกครอบครัวมีทั้งหมด 5 คน ยินดีต้อนรับสู่บ้านทองทรายมาทำความรู้จักกับพวกเขาด้วยการจับคู่ชื่อ โอเค ไม่ยากเว้ยทุกคนมีชื่อสมศรีสมชายเนยบอลแตงโม มันง่ายมากเลยอะเนี่ย เด็กสมัยนี้นิยมชื่อสมชาย <laughs> ไม่ใช่สมศรีหยอกแหมคนนี้ก็ต้องสมชายสิ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อแค่เรียงสลับไปมาก็ได้เว้ยผมนึกว่าแบบเอาเข้าไปอะไรอย่างนี้ โอเคคนเนี้ย สมชายแน่นอนอะไรเงี้ยสมศรีคนสุดท้องน่าจะชื่อสมแตงโม <laughs> ถูกด้วยว่ะแล้วก็เด็กผู้ชายเนี่ยชื่อสมบอลแล้วก็สมเนย พ่อสมชายต้องเตรียมตัวไปทำงานกางเกงคุณพ่อยับนะถอดกางเกงมาก่อนแล้วก็เตารีดรีดเลยเรียบร้อยแล้วก็คุณพ่อใส่คืนไปทำงาน อะ คุณพ่อจะเอาอะไรอีก อ๋อเน็กไทเหรอมีของที่เดี๋ยวขออ่านโจทย์ก่อนได้ไหมอ่ะผมไม่สนใจละ มีของที่เสี่ยง ต่อการมีของที่เสี่ยงต่อการที่น้องแตงโมเนี่ยจะหยิบเข้าปาก กลืนไปหมดระวังนะน้องนี่มันจะกินอันนี้เข้าไปไงสีแดงแล้วก็รถจะกินด้วยเหรอ หมี อะอะไรสีฟ้าว่าหมีเหรออ๋อไม่ใช่หมีนี่ไงแล้วก็รถไม่มีอันเนี้ยสีเขียวเรียบร้อย นึกว่าจะกินหมีได้เวลาอาหารเช้าแล้วคนอื่นอาจจะคิดว่าเฮ้ย9 โมงแล้วทำอาหารให้ลูกไม่ทันแน่เลยลูกต้องไปโรงเรียนสายแต่อัจฉริยะอย่างผมอะผมจะปรับเวลาที่นาฬิกาลง ขยับไม่ได้วะคือถ้าเป็นภาคหนึ่งอะมันจะเกรียนมันจะคิดอย่างนี้เว้ยภาคสองไม่เกรียนไงภาคสองแม่งคิดเหมือนคนธรรมดาซะงั้นไข่เหรอ ปอกไข่เอา อะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอานมเนี่ยมาให้น้องแตงโมก่อน เสร็จแล้วอันนี้น่าจะกินพวกอาหารเม็ดไข่ดาวใส่ให้น้องเนี่ยน้องเนยนมให้ใครอ่ะ อ๋อใช่มันต้องใส่นมที่อาหารเม็ดด้วยปกติผมไม่ค่อยกินอาหารเม็ดไงได้เวลานอนกลางวันของแตงโมแล้วมาช่วยน้องให้นอนกันเถอะอ๋อนี่ไง ไม่ใช่นะคะอีบ้า เอ้าไม่ใช่เหรอครับคุณแม่รถเหรอ รถไม่เล่นของเล่นของเล่นก็ไม่เอา อันเนี้ย เอาอะไรวะ เอา อ๋อไม่งั้นแหละกูไม่เข้าใจ <laughs> ไม่รู้อ่ะของเล่นสีแดงเมื่อกี้มันน่าจะขัดเก้าอี้อะไรประมาณนี้ทำให้แบบแกว่งโต๊ะไม่แรงช่วยเนยออกกำลังกายกับแม่สมศรีหน่อยทำไงอ่ะหวีผมไม่เกี่ยวอ่ะปุ้ง ฮะ อะไรวะ อ๋อผมเข้าใจแล้ว คือโป่งเนี่ยมันจะทำให้แม่สมศรีเนี่ยมือกระตุกแล้วเราก็ต้องเป็นคนบังคับมือน้องเนย ขึ้นมาดิอ้าวจะต้องเลือกมือให้ถูกมือซ้ายมือขวา โอเค อาเซมาเซคุณแม่ขอเร็วกว่านี้หน่อย ช่วยให้เนยเอาชนะพี่บอล เล่นอะไรกันเนี่ยเอานี้ออกเหรอเอาไม่ใช่เหรอนี่แกหัวเราะฉันอย่างนั้นเหรอไอ้บอลไอ้สมบอลแกต้องเจอพลังของสมเนยแล้วเอาสีแดงออกก่อน ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ เอา เดี๋ยวผมขยับอะไรไม่ได้เลยผมขยับสีฟ้าไม่ได้ ฮะตอนแรกผมเข้าใจนึกว่าจะเป็นเกมไอ้นั้นอ่ะที่จะให้แต่ละคนผัดกันดันไม้ออกมากันทีละชิ้นอ่ะแล้วใครทำล้มก็แพ้ผมคิดว่าจะเป็นเกมอย่างนั้นไงพี่บอลอยากจะแก้เผ็ดไปกินนมดิเขาบอกว่ากินนมมันจะช่วยแก้เผ็ดอยู่นะป่วนกับตุ๊กตาน้องเนยแล้วยังไงคือผมจะต้องช่วยใครช่วยใครอ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วสลับหัวเว้ยเนี่ยหัวแดงอันนี้หัวน้ำเงินอันนี้หัวหมี <laughs> หมีอ๋อนี่ไงมีหัวคือเราจะต้องช่วยน้องสมเนยเว้ย แล้วก็เนี่ยหัวแดงหัวเขียว มีใครมายุ่งกับอัลบั้มภาพสลับกันมั่วไปหมดแล้ว พ่อสมชายเรียนก่อนพ่อสมชายเรียนเสร็จปุ๊บก็ได้แต่งงานกับแม่สมไม่ ต้องคบกันก่อนนี่คบกันอย่างนี้ พอเรียนเสร็จก็ได้คบกันหรือว่าคบกันแล้วค่อยเรียนวะก็ไม่รู้วะน่าจะเรียนก่อนไหมแต่แล้วก็แต่งงานพอแต่งงานเสร็จแล้วก็มีลูก พอมีลูกเสร็จแล้วก็มาอันนี้ใช่โอ้โหสมบอลเล่นสมคอมนานไปแล้วเขาควรจะหยุดได้แล้วชักปลั๊กแม่งเลยปลั๊กอยู่ด้านหลังเนี่ย ชักเราเตอร์ก็ได้ปึ๊บ ปิดเราเตอร์ไปจบไม่ต้องเล่นสมเนยอยากได้เงิน80 บาทเพื่อซื้อตุ๊กตาใหม่นี่ไงแล้วแม่เหล็กน่าจะมีเงินซ่อนโอ้โห เหนื่อยจริงๆเลยที่เราเป็นคนฉลาดแล้วก็ใส่หมู ใส่หมู เฮ้ยใส่เข้าไปดิ ครบหรือยังแต่ว่ามันหมดแล้วอ๋อยังมีอีกยังมีอีก โอเค ใส่เข้าไป มีอีกไหม หาไม่เจอแล้วนะ ทุบไหมทุบหมู ทุบหัวน้องไม่ใช่จะมาทุบหัวน้องได้ยังไงได้ตอบหาไม่เจอแล้วอ่ะเหลืออะไรกัน อ๋อเก็บเงินเหรอ อ๋อเหลือแค่เก็บเงินไง น้ำร้อนเกินไปแล้วช่วยคุณแม่ปรับหน่อยอันนี้น่าจะเป็นขวดแชมพูหรือเปล่าใช่ไหมฮัลโหล เปิดฝักบัวเอาเป็ดให้น้องเล่นน้องจะได้เลิกร้อง แต่ก็เลิกร้องไปแล้วนะหรือว่าตายไปแล้ววะ ยังไงอะ เอานี่ไง อ้าวอ๋อมันมีสองฝั่งเว้ยน้ำร้อนกับน้ำเย็นฝั่งในอ่ะน่าจะเป็นน้ำร้อนฝั่งนอกอ่ะน่าจะเป็นน้ำเย็น ท่อลกอะไรแบบนี้ทำความสะอาดเร็ว เอาขยะใส่ อ๋อจะต้องเอาขยะเนี่ยเอาหมีไปไว้ที่ชั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ไว้ที่โซฟาแต่ว่าผมขยับอะไรไม่ได้เลยนะอ๋อนี่ไง โอเค เต็มแล้วไปใส่ขยะก่อน แล้วก็มาดูดใหม่ แล้วก็ไปใส่ขยะ จบไหม ไม่จบเหรอ ดูดแถวนี้ เอาเสื้อผ้าไม่มีรกเหรอดูดขี้หูดูดขี้ฟัน ดูดขี้ตีน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ ชิ้นสุดท้ายเรียบร้อยพ่อสมชายกลับมาแล้วกอดใครล่ะ กูก็ต้องกอดใครก่อนเราไอ้ผมขยับอะไรไม่ได้อ๋อนี่ไงกอด อ๋อ มึงเป็นลูฟี่หรือไงฮะ ขยายแขนนะ เอา ปั๊บ ปั๊บ น่าจะแค่นี้พอหรือเปล่า เอาพ่อเป็นคนธรรมดานะลูกๆเอ้ยยืดมายืดสุดๆนะคุณพ่อใช้เกียร์สี่ได้หรือเปล่าครับเนี่ยนี่คุณพ่อหรือลูฟี่ครับวันนี้คุณแม่เหนื่อยมากอยากนั่งอ่านหนังสือเงียบๆเดี๋ยว นี่จับลูกก่อนไอตัวนี้ชื่ออะไรวะสมแตงโมปะแล้วก็หูฟัง เรียบร้อยพวกเขาอยากเล่นโบลิ่งแต่ไม่มีลูกบอลผมรู้เลยเอาถุงเท้าเนี่ยมาม้วนๆเว้ยแล้วก็ม้วนๆตรงนี้ด้วยแล้วก็ ใส่รวมกันอีกไม่ได้นะแค่นี้พอ ปาดิ ปาใหญ่ไปเหรออันนี้ ฮัลโหล อาจจะรวมถุงเท้าผิดหรือเปล่า เมื่อกี้ผมอาจจะรวมถุงเท้าผิดหรือเปล่า มันต้องรวมกัน โอ้ยแยกถุงเท้าออกไม่ได้แต่ว่าเนี่ยเอามารวมกันอะไม่ได้แสดงว่าจะต้องแบบเอาทีละชิ้นทีละชิ้นมารวมกันคิดว่างั้นตอนนี้มาถึงข้อที่17ช่วยเนยให้ชนะเกมซ่อนแอบทีกระถางต้นไม้แล้วก็มีผมโอ้โห มันเลื่อนได้เว้ยแหมแกตบตาฉันไม่ได้หรอกอ้าวก็นี่ไงค่อยๆลากมาหรือเปล่า หรือว่าเปิดฝาด้านบนไม่มีอะไรนะถังขยะทำอะไรไม่ได้มาใช้ตัวช่วยระดับที่2กันเถอะ คุณพ่อหลบอยู่ในห้องใต้เพดานเขย่าเพื่อให้ประตูออกเขย่าโอ้ยคือผมมาพยายามเปิดผมลืมทริคนี้ไปเลยคือการเขย่าตั้งแต่เล่นมาตอนที่1จนตอนเนี้ยกูเขย่ามาทุกคลิปเลย มันลืมตอนเนี้ย เขย่า ทำให้แตงโมหยุดร้องไห้ยังไงดีแตงโมชอบกินกล่องสีแดงใช่ไหมยัดปากแม่ง <laughs> ยัดปากไม่ได้นะลูกบอลอ๋อนี่ไงมีอะไรซ่อนไม่รู้อะคืออะไรอะ นี่งานหนึ่งเหรอ ของเล่นจมูกตัวตลกน่าจะช่วยได้จ้า จ้า จ้าแล้วไงต่อ น่าจะเกี่ยวกับพ่อแม่แล้วแล้วพ่อแม่ยังไงเนี่ยเอาจมูกกลมๆไปไว้ตรงจมูกแล้วบีบทั้งคู่พร้อมกัน ผมโดน double kill 2ด่านติดเลยเหรอเนี่ยโหได้เวลาถ่ายรูปครอบครัวแล้วสมเนยแล้วก็สมบอลต้องการการหวีผมเหมือนกันเรียบร้อยไอ้จัง มือนี่จะรีบไปไหนเนี่ยเปิดไฟก่อนเดี๋ยวลืมอีก เรียบร้อยแล้วภาพถ่ายครอบครัวของพวกเราก็เสร็จสิ้นถึงเวลานอนแล้วทุกคนต้องกลับไปที่ห้องของตัวเอง พ่อกับแม่เขาต้องนอนด้วยกันสิพ่อกับแม่นี่อันนี้เข้าไปเตารีดของแม่ เชื่อผม แล้วก็กุญแจ ค้อน หูฟังน่าจะเป็นของแม่ พ่อกับแม่เข้าไปแล้วตุ๊กตา รถแล้วก็อันนี้คืออะไรผมไม่รู้อ้าวตัวหลอก หลับฝันดีนะสมาชิกของบ้านทองทรายไว้เจอกันใหม่โอเคเป็นไงกันบ้างทุกคนสำหรับเกมนี้ทุกคนสามารถตอบถูกกันเลยทุกข้อหรือเปล่าหรือว่ามีเพียงแค่ผมที่ตอบผิดอยู่คนเดียว <laughs> ไม่ว่าทุกคนจะตอบได้หรือไม่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยละกันและถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับผม